สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ นั่งคุย Warhammer กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้เรามากับของ Year of Chaos เหมือนเดิม <laughs> นะกับของ Space Marine ครับที่ออกมาเป็น บ้านแยกนะครับ ก็คือวันนี้เราจะอยู่กับ White Scars นั่นเองนะครับ เราวันนี้เราอยู่กับข่านครับซาโบเดนข่านนะครับ ตัวข่านเนี่ยจริงๆมันแปลว่าหัวระดับหัวหน้าแหละแบบเหมือนจักรไทยข่านอะไรอย่างเงี้ยข่านมันเป็นเหมือนแม่ทัพเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำเรียกของพวกมองโกนะ ครับแล้วก็อ่ะมาดู body กันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเยอะๆนะครับ ตัวมัน move 12 move โคตรไกลคนขับมอไซค์ toughness 5แม่ง toughness อ่ะดีกว่า ดีเป็นเกาะกาวิทเลยอ่ะแต่ถ้าเท่าที่ดูมันไม่ใช่เกาะกาวิทอ่ะ save 3มี invul save ตามหลักหัวหน้า wound 8ครับleader 6 OC 2แล้วก็ข้างล่างนะครับขอไปดูหน้า2ก่อนแล้วกันเพราะว่าอยากดูไอ้นี่มันบอกว่าตัวของมันเองเนี่ย สามารถติดได้1 Heavy Bolter Pistol 1 Onslaught Gatling Cannon แล้วก็ Storm Tooth แล้วก็ Power Sword นะมี Storm Tooth Storm Tooth Power Sword อ๋อ Storm Tooth Power Sword ชื่อเดียวกันแล้วก็สามารถ lead ได้แค่ Outrider Squad ซึ่ง Outrider Squad บอกตรงๆครับส่วนตัวคือแอตโตเองไม่เคยอ่านเทคมันเลย นะอ่ะดูปืนก่อนแล้วกัน Heavy Bolter Pistol นะครับเป็นPistol ก็คือเป็นปืนพก ระยะ 18 นิ้ว 1 ลูก 2 บวก strength 4 AP -1 1 damage ก็ไม่ได้อะไรมาก Gatling ดีกว่า Gatling ติดรถนี่ก็ถือว่าจัดว่าถอยใช้ได้ ถ้าเจอ horde ก็ ไม่แย่นะครับ มี Devastating Wound ยิง 24 นิ้ว 8 ลูก ไม่น้อยนะ 8 ลูกไม่น้อย 2 บวกด้วย strength 5 AP 0 1 damage นะครับ ก็คือถ้าคุณทอย to wound ออก 6 ก็คิแม่งเลยนะครับ1 damage ก็ถ้าไปเคลียร์ horde ก็เอาเรื่องอยู่นะ melee นะครับ มี Storm Tooth ออกมันแดงหน่อย Storm Tooth นะครับ เป็นมี lance ความสามารถ lance เวลาชาร์จเข้าไปเนี่ย มันจะลด1 to wound ให้ตอนเราแทงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีอะไรกันไม่รู้ Anti Monster Vehicle นะครับ โอ้โห คือ Storm Tooth มึงแรงไงว่ามึงจิ้มยัน Vehicle ได้เลยเหรอ ตี6ครั้งครับ2บวก strength 6 AP 2 DR 2 damage แล้วก็ถ้าคุณอยากได้ เรียกว่าไงเดียเรียกว่าถ้าคุณอยากได้จำนวนครั้งในการตีเยอะก็เป็น power sword ก็ได้นะครับ เป็น melee ตี 8 ครั้ง 2 บวก strength 5 AP 2 1 damage คือพอมันมีอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้เขียนว่า อาวุธเนี้ย เป็น Extra Attack หรือ Extra Combat อะไรของเขาเนี่ย คือคุณไม่สามารถให้มันตี 2 อย่างได้ คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ในเงื่อนไขของ Melee Weapon ซึ่งถ้าดูจากอันเนี้ย เวลาคุณชาร์จมา ถ้าคุณชาร์จโดนแล้วอ่ะ คุณกด Storm Tooth เลย มันดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ ดีกว่าข้างล่างเยอะเลย เสียกว่าลูกน้อยกว่า แต่ที่เหลือ Overall มันดีหมดเลย แต่ Power Source เนี่ย ถ้าคุณอาจจะเจอ horde ที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ต้องการ damage เยอะขนาดนี้ เราแบบตัวละหนึ่งแม่งก็ตายแล้ว เราต้องการลูกเพิ่มเยอะๆอะไรเงี้ยอีกสองครั้ง Power Source ก็เป็นตัวเลือกให้แล้วกัน คือมันไม่ได้ดีทั้งหมด มันเป็นแค่ตัวเลือกในการใช้งานเฉยๆ Ability ครับ มี Leader แล้วก็เป็น Oath of Omen แล้วก็บอกว่ามี Spear of Con ไอโชโกลิโชโกลิสเหรอ นะครับ เมื่อโมเดลเนี้ยทำการ shoot charge ได้ใน turn ที่ Advance หรือ Fall back นะครับ ก็คือไม่ว่าจะถอยเข้าถอยออกโมเดลนี้จะทำการ shoot และชาร์จได้ แล้วก็เมื่อทำการ shoot และชาร์จในช่วงที่ Advance นะครับ ถ้า Advance ไป Advance Advance Roll Charge Roll ให้ด้วย ก็คือไกลแล้วจริงๆ คือเพราะว่าตัวมัน Advance Fall back ได้ มันอย่าลืมว่ามัน move 12 12 บวกระยะที่ไกลที่สุดก็คือ 13 ถูกป่ะ13 คือได้อีก 1 แต่ว่ามัน add one advance ได้เป็น 14 เป็น 14 ถ้าไกลสุดละเท่าไหร่ ก็ไกลสุดก็คือ 12 บวก 6 ก่อน หน้าเต๋า 6 ก็เป็น12 บวก 6 เป็น 18 18 แล้วก็บวกอีก 1 เป็น 19 ได้ แล้วเวลาชาร์จเนี่ย ตีว่าคุณมี 13 อ่ะทุกอย่างบวก 1 หมดอ่ะเวลาชาร์จมันก็ไม่ได้อะไรมาก มันแม่งเจ๋งตรงนี้แหละ แล้วบอกว่าทุกครั้งที่โมเดลเนี้ยทำการ make normal advance fallback charge หรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถผ่าน terrain ได้ด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะมันผ่านไม่ได้นะ <coughs> เพราะตัวมันเองอ่ะมันเป็น mount จริงๆมันผ่านไม่ได้นะครับ mount walker อะไรพวกนี้มัน vehicle มันผ่านไม่ได้ แต่เนี้ยมันบอกว่าทุกครั้งที่โมเดลเนี้ยทำการ normal มันสามารถผ่านได้ด้วย ขับรถทะลุบ้านได้แม่งโคตรเท่เลยนะโอเค <coughs> นี่คือเทคของตัวข่าน มาดูที่ gem กันบ้าง gem บ้านที่แกก็ให้มาด้วยนะชื่อ Spear Point นะครับ Tac Force ความสามารถเนี่ยมันบอกว่า Data Model from the Army เนี่ยสามารถชาร์จได้ใน turn ที่ Advance หรือ Fallback นะครับไอตัวมันไอมันเลยทำให้ใครก็ได้ในบ้านมันอะชาร์จได้หมดเลยนะใน turn ที่ Advance หรือ Fallback ด้วยนั่นเอง แล้วก็บอกว่าถ้าในช่วง Fight Phase ในทัพเรามีข่านเหมือนเดิมdestroy หนึ่งหรือมากกว่าโมเดลศัตรูได้ในจน destroy โมเดลมากกว่าหรือศัตรูได้ใน phase และไม่มีตัวที่ติด engagement range นะครับ unit นี้จะทำการ move นะ engagement range ทำการ make โอเคนะครับ เมื่อจบ fight phase แล้วก็ถ้ามีคาน Unit อยู่ในกองทัพเรา แล้วก็ทุกตัวนั้นอ่ะไม่ติด engagement range เลยเลย เราสามารถ normal move ได้ 6 นิ้ว ก็คือเดินหลบได้แหละ เดินหลบได้ดื้อๆเลย ค่อนข้างต้องติงพอสมควร นะครับ จริงๆ ถ้าไม่นับว่าเอาขานอ่ะ เอาเทคบนอ่ะ เทคบนแม่งก็ดีแต่หาแล้วอ่ะ เทคบนแม่งก็แบบ กูจะเข้า กูจะออก กูจะออก กูจะเข้า มันได้สบายมากเลย ตัวของ enchantment นะครับ ก็คือใส่ให้ได้แค่ Astartes Model เท่านั้น อ่ะ มันจะเพิ่มค่า strength กับค่า armor pen กับค่าการเจาะเกราะกับค่าการโจมตีอ่ะเพิ่มให้1แต่ถ้าเป็นช่วงที่ชาร์จเข้าไปอ่ะเออมันจะเพิ่มให้2แทน ดีนะ ใส่ให้ตัวขานยังดีเลยลดแบบลดชาร์จเข้าไปแบบเพิ่ม2 strength อย่างเงี้ย เมื่อกี้ strength เท่าไหร่อ่ะ นะย้อนกลับไปดูหน่อย strength 6อ่ะกลายเป็น strength 8อ่ะทิ่มตัวกลางๆร่วงเหมือนกันนะเอาจริงๆ แล้วค่าเจาะเกราะจาก2แม่งกลายเป็น3อย่างเงี้ยเออหลับอยู่นะ แล้วก็อันต่อมา ใส่ให้ Astartes Model เท่านั้นเมื่อ lead นะครับ เราสามารถ reroll advance roll ได้ให้ unit นั้นก็มันมากับการ advance นะมันมากับการเล่น advance คือแบบมีโอกาสที่ 2 ในการที่เราจะวิ่งได้ไกลขึ้น แล้วก็ใส่อันที่ 3 ครับไอ Hunter Eye ใส่ให้ไอ Astartes Model เท่านั้น Ranged Weapon ที่สวมใส่อยู่อ่ะ จะได้1 Sustain Hit 1 Ignore Cover อันนี้น่าสนใจแต่ต้องไปดู gem รวมในบ้านอีกทีหนึ่งนะว่ามันแบบ ให้ใส่อ่ะ ศาสตร์ gem ใส่ใครได้มั่ง อันสุดท้ายนะครับกับ enchantment อันนี้เนาะอันเนี้ยค่อนข้างแสบเลย เพราะว่ามันใส่ให้แค่พวกเมาส์ได้เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นข่านที่ก็ใส่ได้เหมือนกัน พอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวที่อยู่ใน static reserve เนี่ยก็คืออยู่ในกองกำลังสำรองของเราเนี่ย เราสามารถพอใส่ปุ๊บเราสามารถทำให้มันเหมือนกับว่ามันผ่านไปหนึ่งราวแล้วได้นั่นเอง คือเอาง่ายๆครับ เรียกง่าย ๆ ถ้า คุณใส่ ให้ข่านก็ได้ ข่านจะวิ่งเข้ามาจาก reserve ตั้งแต่ราวที่หนึ่งได้เลย เออ คุณจะไป set up ยังไงก็ได้ ถ้าคุณมีทางวิ่งออกมาของคุณอ่ะ มันก็นำมอไซค์วิ่งเข้า สนามมาตั้งแต่ราวหนึ่งได้เลย หรือ พอมันอยู่ในราวที่สองแล้วมันบอกเร่งไป turn หนึ่งอ่ะ ในราวที่สองของเราอ่ะ คุณสามารถเอาข่านมาวิ่งจากหลังบ้านเขาได้เลย ถ้าใส่ gem นี้ เออ เพราะว่ามันบอกว่าให้เหมือนเร่งรอบราวไปรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็เอาง่ายๆ อันเนี้ยคล้ายๆกับอารมณ์ที่ โลแกนแล้วกันเอาของที่ตัวเองเล่นโลแกนกิมหน้าใช้ที่มันเร่ง turn ให้เราเร่งรอบให้เรารอบหนึ่งอ่ะให้แบบ Terminator แม่ง deep turn แรกได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ดู gem บ้านกันหน่อยเพราะว่ามันจะเห็นตัวที่ต้องใช้กันบ้างนะ ตัวของ gem บ้านครับ อันแรก Armor Contempt ไม่มีอะไรมากนะครับ ปกติ แล้วก็ Spear True Lust and Star ชื่อแม่งอ่านยากเหลือเกินนะ1 CP เหมือนเดิมในช่วง fight phase เลือก Adeptus Astartes Model นะครับ ที่ยังไม่โดนโจมตี ไอที่ยังไม่ได้โจมตี แล้วก็เลือกให้มันมี Lance หรือ Lethal Hit ก็ได้ เมื่อ unit นั้นน่ะจนจบ phase นั้นน่ะอาวุธ melee ของโมเดลที่อยู่ในหน่วยนั้นที่อยู่ในหน่วยนั้นนะมีได้ ability และถ้า unit นั้น mount นะครับ ในช่วง melee phase เนี่ย มันจะได้ทั้งคู่เลยก็คือเอาง่ายๆ แบบรวบรวบรวบเลยแล้วกัน ก็คือ fight phase อะเราสามารถจิ้มให้หนึ่งตัว มี lance มี lethal ได้ แต่ถ้า e unit ที่มี lance หรือ lethal ไม่ได้มีทั้งสองอย่างมี lance หรือ lethal ได้ แต่ถ้า unit ที่ขี่อะ mount มา มันจะได้ทั้งสองอย่างเลย แค่นั้นเลยจบๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ mobile นะครับ mobile lethality ในช่วง move phase เลือก Adeptus ในกองทัพเราอันหนึ่งจนจบ turn เราไอตัวที่ตัวนั้นของเราอะสามารถ shoot ตอน advance หรือ fall back ได้นะครับ อันเนี้ยก็ดีจ่ายหนึ่ง gem ทำให้เรา shoot advance ตอนไอสามารถยิงตอนวิ่งหรือตอนถอยได้นะครับ ถอยมายิงถอยถอยมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า gem บ้านมันวิ่งชาร์จได้อยู่แล้ว แล้วก็ Hunter Intensive เหรอ บอกว่าเมื่อฝั่งตรงข้าม move นะครับ1 CP เมื่อฝั่งตรงข้าม move phase นะครับ ในช่วง move phase ของฝั่งตรงข้าม หลังจากที่ฝั่งตรงข้าม normal advance หรือ fallback เลือก infantry หรือ mount ในกองทัพเราที่อยู่ในระยะ 9 นิ้วเนี่ย ที่ไม่ได้ติด engagement range เดิน 6 นิ้ว อันนี้ไอเทคเดินหนีธรรมดา อันนี้เทคเหมือนน่าจะเหมือนบ้านคล้ายๆบ้านหลักเลย เดินหนีธรรมดา แล้วก็ไอตัวของอันต่อมา 1 CP หลังจาก shooting phase นะครับ หลังจากที่ฝั่งตรงข้ามเลือกเป้าหมายในช่วง shooting phase ของฝั่งตรงข้าม หลังที่เขาเลือกเป้าหมายแล้ว เลือก Adeptus ที่เป็น mount หรือเป็น Fly Vehicle ไอ mount อ่ะยังหาได้ Fly Vehicle นั่นเป็นพวกรถถังบินนะเออ ในกองทัพเราเนี่ยเลือกเป้าหมายอันนั้นแล้วก็ที่ถูกเลือกเป็นเป้าหมายนะครับหนึ่งตัวหรือมากกว่าที่ถูกเลือกเป็นเป้าหมายเอฟเฟกบอกว่าจนจบ phase เนี่ย ทุกครั้งที่ฝั่งตรงข้าม target เป้าหมาย subtract one hit roll และ subtract one wound roll ทำให้เขายิงโดนยากขึ้น จะยิงพวกรถยากขึ้น ยิงพวกไอยานบิน ยานบินจริง ๆ นะ ใช้คำว่ายานบินยากขึ้น แล้วก็สุดท้ายในช่วง fight phase ของฝั่งตรงข้าม 1 CP mount หรือว่าพวก fly vehicle เนี่ยที่ยังไม่ได้อยู่ใน engagement range เนี่ย สามารถ move พวกนั้นออกไป reserve ได้นะครับ ก็หลักๆเนี่ยคือทัพเนี่ยไม่ได้ fix มากหรอก แต่ fix แน่นอนว่ามึงต้องมี mount ซึ่ง mount ของ Marine มันคือ Outrider ไงนะครับ พอเป็น Outrider อย่างเงี้ย มันก็ มันก็ถูกต้องแล้วแหละ เพราะว่าข่านพี่แกก็ขับมอไซค์มาขนาดนี้มันจะเน้นถ้าอ่านจากเทคเนี่ยมันจะเน้นว่าประมาณว่าทำให้แบบคุณจะชาร์จได้โดยที่ลักษณะการวิ่งมาชาร์จแม่งเลย แล้วก็เอารถออกได้ถ้าแบบเอ้ย เหมือนวิ่งมาหลอยอ่ะวิ่งมาปุ๊บเสียบไปวิ่งมาปุ๊บเสียบไปวิ่งมาปุ๊บเสียบไปอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง มันไม่ใช่ข้อแย่นะมันก็เป็นข้อดีในวิธีการเล่นของมัน มันจะไม่ได้เหมือนแบบ ตัวของไอ ตัวบ้านที่เป็น ที่ใช้พวกสเกลเยอะพวกอะไรเยอะที่เป็นไอ้นกอ่ะจำไม่ได้แล้วอันนั้นอ่ะมันจำชื่อไม่ได้อยู่ดีๆจำชื่อมันโดดลงมาแล้วมันทำอะไรเสร็จสักอย่างก็หายเนี่ยมันเหมือนแบบเด็กแว้นอ่ะ แบบขับแง้นผ่านมาตีหัวทีนึงแล้วก็ move ออกแง้นผ่านมาตีหัวทีนึงแล้วก็ move ออกไปเลยนะครับก็คือแบบทำอย่างนั้นได้ความสามารถทำประมาณนั้นได้นะครับแล้วก็เอาจริงๆตัวเทคมันถ้าถามว่า บ้านมันว้าวขนาดไหนคือมันค่อนข้างจะเจาะจงกับวิธีการเล่นแบบ Outrider ถ้าแบบ คุณชอบเพราะมันมีมอไซค์อ่ะมันต้องใช้มอไซค์เยอะๆอ่ะ คุณ เล่น ยังไงก็ต้องเล่น White Scars มันดูดีกว่าอยู่แล้วมันแบบสร้างมาเพื่อเหมือนทำสร้างมาเพื่ออย่างเงี้ยสร้างมาเพื่อแบบเล่นกับมอไซค์อ่ะแต่ถ้าแบบคนที่เหมือนแอตโตคือเฉยๆกับโมเดลมอไซค์ของ Warhammer อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยมันยังไม่ค่อยสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเราอาจจะเฉยๆก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบหรือถ้าคุณชอบ White Scars อยู่แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับก็ลองจริงๆก็ลองซื้อมาเล่นก็ไม่ได้แย่อะไรมากกล่องมันจริงๆอ่ะตัวของ Combat Patrol มันอ่ะเรื่องสำคัญมากเลยเพราะตัว Combat Patrol มันอ่ะ มันให้ข่านมาเลย แล้วมันน่าจะให้ Outrider มาอีก3ตัวรถถังขนคนนั้นหนึ่งแล้วก็ Assault กองหนึ่งมั้งกล่องมันอ่ะค่อนข้างพร้อมในการเล่นอยู่แล้วแต่ไม่ต้องซื้อเบิ้ลเยอะไม่งั้นเดี๋ยวข่านเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะมันใส่ได้แค่คนเดียวนะที่เหลือคุณอาจจะต้องไปซื้อกล่องแยกเอานะครับแล้วก็ตัวที่เหลือไม่ค่อย fix ก็มีแค่ Outrider แหละที่แบบมึงก็ต้องใส่อ่ะจะเล่นบ้านนี้มึงก็ต้องใส่อ่ะที่เหลือก็ไม่ได้ fix ไม่ได้อะไรมากกล่องมันถือว่าคุ้มถ้าคุณอยากเริ่มที่บ้าน Outrider นะครับประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ